สวัสดีครับ พบกับช่อง Mek0101 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตุ๊กตาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะบอกว่าตุ๊กตานี้จะรวมรวมกันกับที่ผมซื้อมานะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นตัวยอดฮิตนะครับ ไม่ไม่รู้ไม่ฮิตอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับก็คือน้อนเป็ดนะครับ ซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในซีคอนนะครับ ก็ก็ไปซื้อกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเสือนะครับ อันนี้เสือที่ชอบกอดที่กอดของแม่ผมนะครับ และอันและอันสุดท้ายนะครับ ก็คือคาปิบาร่าเพื่อนรักผมเองนะครับ ให้ทายครับว่าน้องชื่ออะไร ภายในสามสองหนึ่งเฉลยครับ น้องชื่อซันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อซันนะครับวู้แม่ครับแค่นั้นแหละครับ ขอบคุณที่มาดูช่องผมนะครับ ขอบคุณครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย